จังหวัดจันทบุรีเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ 49 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 1 ตากสินเกม ภายใต้คำขวัญ เมืองกีฬาสานไมตรีสามัคคีมีน้ำใจ เพื่อคัดเลือกนักกีฬาเป็นตัวแทนภาค 1 เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ 49 ระดับชาติ จันเกม ที่หอประชุมเอกวันทองอนุสรณ์โรงเรียนเบญจมานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้แทนสมาคมองค์กรประชาชนนักเรียนนักศึกษา นักกีฬาจาก 14 จังหวัด ร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ 49 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 1 ตากสินเกม โดยดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีกล่าวรายงานว่าจังหวัดจันทบุรีได้รับเกียรติจากการกีฬาแห่งประเทศไทย ให้จังหวัดจันทบุรี เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 1 ตากสินเกม โดยจังหวัดในสังกัดภาค 1 จำนวน 14 จังหวัดประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ระยอง ปราจีนบุรี นครนายก ตราด สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และจังหวัดจันทบุรี โดยจังหวัดต่างๆ ได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน ในนามจังหวัดครบทุกจังหวัดมีชนิดกีฬาที่ทำการแข่งขัน 45 ชนิดกีฬามีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่สมัครเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้นจำนวน 7,664 คน จาก 14 จังหวัดประกอบด้วยนักกีฬาจำนวน 6,201 คน และเจ้าหน้าที่ 1,463 คนการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 1 ตากสินเกม จัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 12 กรกฎาคม 2567 โดยการแข่งขันในครั้งนี้มุ่งเน้นให้มีคุณภาพ และได้มาตรฐานในทุกด้านดังคำขวัญที่ว่า เมืองกีฬาสานไมตรีสามัคคีมีน้ำใหม่ จะเพื่อคัดเลือกนักกีฬาเป็นตัวแทนภาค 1 เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ 49 ระดับชาติ จันเกม ต่อไป